ครับวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวตัวเป่าลมนะ ตัวเป่าลมผมว่าบ้านไหนที่มี สระว่ายน้ำเป่าลมอะครับน่าจะมีเก็บไว้ทุกบ้านนะแต่เคสนี้เป็นกรณีที่ตัวเป่าลมนะครับเดี๋ยวเสียงเบาเดี๋ยวเสียงแรงนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าเสียงเขาเบาเสียงเขาแรงเป็นยังไงแล้วเดี๋ยวเรามีวิธีแก้กันยังไงนะครับ นี่เรามาฟังเสียงนะครับเสียงเป่าลมของเรานะครับเดี๋ยวลมเดี๋ยวแรงเดี๋ยวช้านะครับ เดี๋ยวเป่าลมช้านะครับเกิดจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปเลยครับอันดับแรกนะครับใช้เป็นไขควงปากแบนนะครับ มาแกะ
ต้องแชร์กันอะไรแบงกัน
หรือเป็นสี่แฉกก็ได้นะครับไขควงสี่แฉก
ตัวตั้ง
เราจะมีทั้งหมดประมาณ4จุดนะครับในการแกะนะครับ ค่อยๆแกะออกมานะครับ
เป็นบางรุ่นเหรอ
หลังจากที่แกะไขควงเสร็จแล้วนะครับก็เปิดฝาออกมาเลยนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ จะเห็นได้ว่า ตัวเป่าพัดลมสีฟ้าครับ มันเริ่มมีความดำแล้วนะ
เดียว
แสดงว่า ตัวสีฟ้าเนี่ยน่าจะไปเบียดกับอันนี้นะครับกับอันนี้เบียดกันมันเลยทำให้ที่เป่าลมครับมันไม่เสถียรกันนะครับวิธีการซ่อมนะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์นะครับมาทำการขูด ก็ใช้คัตเตอร์ขูดนะครับ
มันไม่ได้ง่ายๆนะ
ขูดเบาๆนะครับวิธีนี้วิธีง่ายๆวิธีการซ่อมเพราะว่าเนื่องจาก ตัวเป่าพัดลมของเรานะครับ มันไปเสียดสีกับตัวนี้นะครับ มันเลยทำให้ ลมมันไม่เสถียรนะครับ เราก็ขูดไปเรื่อยๆให้ตัวสีฟ้ากับสีดำให้มันออกกันนะครับให้เป็นสีฟ้า แน่นอนนะครับ หลังจากที่เราขูดตัวใบพัดสีฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเริ่มสะอาดขึ้น แล้วก็การเสียดสีของตัวใบพัดมันก็จะน้อยลงนะครับ ต่อมานะครับเราก็จะมา ขูดตัวนี้เหมือนกัน
ตรงนี้เป็นก้อน
ขูดตัวนี้เพราะตัวนี้มันไปเสียดสีกับ ตัวสีฟ้านะครับ
ละลาย ความร้อนทำให้ละลาย
ทำให้ความร้อนมันทำให้ละลายนะครับ
ละลายเป็นปัญหาแบบ
บางกรณีที่เครื่องเป่าลมบางท่านที่ไม่หมุนนะครับ ส่วนใหญ่จะเกิดจากสาเหตุนี้นะครับก็คือตัวใบพัดกับตัวฝาครอบ ไปเสียดสีกันทำให้ตัวใบพัดตัวสีฟ้าครับ ไม่เกิดแรงหมุนนะครับเราก็ทำการขูดออกมานะครับ หลังจากที่เราขูดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำความสะอาดเช็ดนิดนึงนะครับแล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิม เข้าไปด้านบนเลยนะครับ
อยู่ครับเป็นครับ
แล้วก็ ใช้น็อตทั้งหมด4ตัวนะครับไขกลับเข้าไปเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับว่าหลังจากที่เราไขน็อตเสร็จแล้วอ่ะเสียงมันจะดีขึ้นไหมอาการจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ก็ค่อยไขน็อตเข้าไปนะครับ ไขทั้งหมด 4 ตัวไขให้แน่นนะครับ ถ้าไขไม่แน่นแล้วเดี๋ยวอาจจะทำให้ใบพัดกับฝาครอบไปเสียดสีกันได้เหมือนเดิม และอาจจะทำให้เกิดการชำรุดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันดูนะครับว่าเสียงมันจะเป็นเหมือนเดิมไหมเหมือนครั้งแรกที่มันไม่เสถียรกันนะครับ อาจจะเกิดที่พัดลมนะครับ เริ่มเปิดเลยครับ โอเค แสดงว่าใช้ได้นะครับ แรงลมกลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าคลิปหน้าเราจะ มารีวิวอะไรบ้างนะครับ ขอบคุณครับ